สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่บีมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเราเรียกกัน วี ไอ พี เนาะแต่จริงๆคือติดเชื้อ
ค่ะ
HIV
อ๋อค่ะ
อ่าเป็นพวกที่ภูมิต้านทานบกพร่องนะคะ
ค่ะอืม
ก็ติดเชื้อไวรัส
ค่ะ
พวกนี้เขาจะคือหลายคนสงสัยนะ ถามส่วนมากบางคนไม่รู้เลยนะว่า
อืม
ว่าเอ๊ะ พวกนี้จะหายไปเลยได้ไหม คือทานเจลหรือทานยาอะไรแล้วหายเลยไหม
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย HIV นะคะ ถ้าเข้าร่างกายแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับเราไปจนตลอดชีวิตแล้ว
ค่ะ
คือเขาเขาไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่ที่จะดูแลเขา
อืม ดูแลสุขภาพของเราอื่
ใช
ม
สงยบเขาไว้
ใช่ค่ะ
ให้เขาสงบสงบ
อืม
ไม่ให้เขาแบบว่าอาละวาด
อ่าใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่า เพราะว่าถ้าเขาอาละวาด คือเขาจะชอบกิน เราเรียกกิน แต่จริงๆก็คือทำลาย
อ่าฮะ
ซี ดี โฟร์ คือตัวภูมิคุ้มกันของเรานะคะพอ
ค่ะ อ่า
ซี ดี โฟร์ ต่ำ คราวนี้เนี่ยเราก็จะติดเชื้อโน่น่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช ติดเชื้อง่าย
แล้วเราก็จะป่วย
อืม
แต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดี ซีดี
ค่ะ
โฟร์ สูง
อ่า
ใช่ไหมคะ เราก็จะแข็งแรงไม่ป่วยไม่เป็นไรเลย ปกติเลย คนจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คือเชื้อไวรัส
อืม
HIV จะไม่ได้หายไปไหนอยู่ในตัวเรา แต่เราต้องดูแลเขาสยบเขาไว้ ดูดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆ
ให้แข็งให้แข็งแรงตลอดอืม
ใช่ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาติดต่อบีมาว่ามี ซี ดี โฟร์ อยู่ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ซึ่ง
โอ้
จริงๆปกติคนเราจะมี ห้าร้อย ขึ้นไปถึงประมาณ หมื่นสามพันนะคะ
อื
นั่นคือคนปกตินะ
ม
ถ้าเกิดเลย ห้าร้อย ขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเออคนปกติบางก็ก็ประมาณนั้น
ปกติอืม ค่ะ
แต่นี่เขาก็ต่ำกว่าเกณฑ์แล้วนิดนึง
ค่ะนิดนึง
ค่ะ ก็ถามว่าอาการที่กังวลคืออะไร
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาอะมีแผลที่ขาคล้ายๆเป็นตุ่มเป็นอะไรเงี้ยที่ขาเนี่ยเป็นแผลแบบ
อ๋อเป็นตุ่มน้ำ
คล้ายๆเรื้อรังอะไม่หายอะที่ผิวเขาไม่สวยเขาจะใส่ขาสั้นไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เขาอยากใส่ขาสั้นชิลๆบ้างวันหยุดผู้ชาย
อันนี้ผู้ผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายอืม
อ่าก็อยากใส่ขาสั้นสวยๆบ้างวันหยุดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ใส่ไม่ได้เพราะขาเขาไม่สวยอย่างงี้
ค่ะ อืมแสดงว่าเป็นเยอะมาก
บีก็ อืมอืมมันคล้ายๆเหมือนว่าเรื้อรังอ่ะคือก็ไม่หายแล้วก็เลยเป็นแผลอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้บีก็บอกของเราเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
โอเคเขาก็สั่งไป
ค่ะ
อันนี้เขาอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพบีก็มีบริการแบบถ้าโอนเงินก่อน สิบโมงเช้าบีมีส่ง same day นะบ่ายได้รับเลยค่ะ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรตามอยู่นะตอนบ่ายจะมายังจะมายังเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าพอบีโทรไปอีกทีนึงเขาบอกได้รับแล้วแล้วชิมแล้วเขาบอก
เป็น อูมิ
รสชาติดีใช่อูมิ
อืมอูมิ
อูมิของเราเนี่ยค่ะอูมินะคะ
ค่ะ
เป็นตัวเพิ่มภูมิ
ค่ะ
ต้านทานนะคะเขาได้รับปุ๊บเนี่ยเขาชิมเลยนะคะ เด็ดซองแล้วก็ดูดนะคะเขาบอกรสชาติดีทานง่ายอย่างเงี้ยเขาชอบผ่านไปสามวันเขาเขียนไลน์มาบอกเลย
อืม ค่ะ
นะคะเขาเขียนไลน์มาบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่านด้วยนะสามวันเขาบอกว่าขอแจ้งการทาน
อ๋อ
สามวันครับ
ค่ะ โอ้เขามีลิ้นเป็นมีลิ้นเป็นฝ้าด้วย
อืม
ฝ้าเกาะ
คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นรา
ใช่ค่ะเป็นราใช่เป็นเชื้อราใช่ใช่
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะคนที่พอภูมิตกแล้วบางทีราขึ้นอะในตัวเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะใช่
ที่ลิ้นเขาจะมีฝ้าเกาะใช่เขาบอกว่าทานไปสามวันเนี่ยฝ้าที่ลิ้นไม่มีแล้ว
มีฝ้าเกาะอยู่ โอ้ที่โอ
อื้มเขาบอกทุกทีเนี่ยเขาเวลาแปรงฟันเนี่ยเขาจะต้องใช้แปรงถูออกอะไรอย่างเงี้ยอื
อื
มแต่ครั้งนี้เนี่ยทานมาสามวันตอนนี้ฝ้าที่ลิ้นไม่มีแล้วและ
ม อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่คัน
ไม่คันแล้ว
เออที่แผลที่ขาเออไม่คันเหมือนก่อนนะคะก็ทุกขนาดทานแค่วันละซอง
อืม อืม แค่ วาซองสามวันด้วยโอ
ใช่อูมิวันละซองแค่สามวันนะคะก็ได้เห็นผลแล้ว
้ ผลเร็วมาก
ของเราคุณภาพจริงนะ
สุดยอดมากค่ะ
เป็นสารอาหารคุณภาพสูงนะคะดูดซึมเร็ว
ในรูปแบบเจล
ก็เลยได้ผลเร็วนะคะเลยมาแบ่งปันวันนี้ค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.